คุณจะมาเอาเรื่องนี้มาด้อยค่าเตาเผาศพฟรี เพื่ออะไรอ่ะ นี่คือตรรกะที่มีการบิดเบือนไง
อืม
แล้วถ้าไม่จับไม่ได้แล้วไทยก็จะสะสมเป็นความรู้สึกว่ารัฐบาลโอ้โหมันรับไม่ได้มันไม่ทำอะไรเลยเว้ย
ประชาชนก็ยิ่งโกรธเคืองมีความแค้นอืม
แล้วจริงๆมันใช่ไหม นะ เรื่องของศพไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ
ค่ะ
คุณเจริญขวัญคนไทยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาล่าสุดโพสต์ข่าวข่าวนี้ Business Insider รายงานเมื่อวันที่เก้าเดือนเมษที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
ปีนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เจ็ดร้อยห้าสิบศพที่ตายเพราะโควิดในสหรัฐอเมริกานะยังคง
อยู่ใน
อยู่ในรถแช่แข็งที่นิวยอร์กฮะ
ค่ะ
เนี่ยนะฮะแล้วจริงมีภาพด้วยนะข้างล่างอ่ะถ้าเลื่อนลงมาหน่อยนึงนะครับ ศพคนเจ็ดร้อยห้าสิบคนเนี่ยที่ตายเพราะโควิดในสหรัฐอเมริกาครับเนี่ยนี่คือรายงานข่าวใน business insider dot com
ค่ะ
นะ แล้วศพยังอยู่อ่ะตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
อืม
ผมถามว่าเราต้องจัดการไหมล่ะศพรังสิมัน เราต้องจัดการไหมล่ะ จัดการก็ต้องชมก็สิเขาจัดการได้แต่ดันไปเอามาด้อยค่า
ค่ะ
โดยไปผูกโยงกับเรื่องวัคซีน แบบนี้เรื่องอื่นมันก็ผูกโยงเอาไปโจมตีกันได้หมดน่ะ
อืม
โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกันเลย
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ซึ่งพยายามผูกปมทุกปมเข้ามาเป็นเรื่องการเมืองเพื่อที่จะนำไปสู่การล้มรัฐบาลเปลี่ยนขั้วการเมืองเดี๋ยว
สนับสนุนโดย G Herbal เพราะภูมิคุ้มกันที่ดีเป็นเกราะป้องกันสุขภาพให้แข็งแรง คอ G Herbal
กลายเป็นดราม่าน้ำลายการเมืองเต็มรูปแบบสำหรับการวิวาทะระหว่างณวัฒน์ อิสระไกรศีลกับปารีณาไกรคุปต์ สสพลังประชารัฐราชบุรี ถึงขั้นใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามเข้าข่ายผิดกฎหมายอาญาชัด ส่วนวันนี้กูโพสต์ไปหาปารีณาเรียบร้อย และตัวกูอาการของกูคือปอดอักเสบรุนแรง ภาวะการหายใจล้มเหลว มึงจะมายุ่งอะไรกับกู พูดได้ยังไงว่ากูน่าสมเพช และกูมีภาวะหัวใจล้มเหลวมาก่อน ถามหน่อยมึงจะมายุ่งอะไร มึงไปยุ่งกับพวกมึงนู่น แก๊งสามช่านรกครองเมือง สนธิยาศิระปารีณา เรื่องการจัดนางงามกูก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง กูขายแฟรนไชส์เขาไปแล้ว อีกทั้งณวัฒน์ยังฝากฉายาให้เอ๋ปารีณาให้เป็นนางงามใจทรามขวัญใจหมาขี้เรื้อน หลังจากก่อนหน้าณวัฒน์ได้โพสต์ข้อความตอบโต้ว่ากราบเรียนท่านปารีณาไกรคุปต์ สสพรรคพลังประชารัฐพร้อมเอกสารแนบ หนึ่ง รูปท่านเพื่อเป็นการยืนยันด้วยภาพว่าผมหมายถึงบุคคลใด สอง ใบรับรองแพทย์การรักษาพร้อมขีดเส้นใต้สีแดงเน้นอาการวิกฤตในชีวิตของผม ตามที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงตัวผมว่าเป็นคนน่าสมเพชฟังแล้วดูด้อยค่าอีกมากมาย ตามที่ท่านสสสัมภาษณ์จึงอยากเรียนข้อมูลที่ถูกต้องตามใบรับรองแพทย์นี้ให้กับท่านสสปารีณาครับ ด้วยความเคารพท่านสสอย่างสูง ล่าสุดเอปารีณาได้ออกมาโพสต์สวนกลับด้วยข้อความที่ว่าปารีณาถึงณวัฒน์ในที่สุดก็ยอมสละเตียง ควรจะคืนเตียงให้คนป่วยหนักไปตั้งนานแล้ว ยื้อจนน่าเกลียดแถมไปด่าหมอ ยืนยันตอนหมอเชิญออก ตอนนั้นอาการไม่หนัก แล้วอย่าแถแหลโชว์เอกสาร ไม่งองแงไม่เห็นแก่ตัวนะคะ วันนี้พูดดูถูกดูหมิ่นผู้นำประเทศและยกตนตัวเองไม่หยุดหย่อน ถามว่าไม่อายไม่กระดากหรืออุจจาตัวเองบ้างหรอ ถ้าคิดว่าตนเองเก่งจังดีจังวิเศษจัง สมัยหน้าลองมาสัมผัสประชาธิปไตย ลองสมัครเป็นนายกไปเลย หรือเป็นคนราชบุรีไม่ใช่หรอ ไม่ต้องไปคิดเทียบรัศมีนายก มาแข่งสมัครกับปรินาก่อนก็ได้ ท้าเลยว่าได้คะแนนไม่เกินสามร้อย เพราะสังคมไทยเกลียดคนพูดจาหยาบคาย พฤติกรรมหยาบคาย อาจเกิดจากพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือดื้อด้าน สอนแล้วไม่ฟัง สุดท้ายอาจกลายเป็นสถุน อาจเสียหายไปถึงรากเหง้าหว่านก่อ ฝากด้วยนะ หัดพูดเพราะๆแบบนายกด้วย นะจ๊ะ พูดเป็นไหม ผู้ชายที่พูดนะจ๊ะหรือนะคะ ทุกคนในโลกคือคนมีเสน่ห์และดูน่ารัก จึงทำให้เวลานายกไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูป ส่วนนวัฒน์ถ้ากลับมาราชบุรีนอกจากจะไม่มีใครขอถ่ายรูปแล้ว อาจเจอปาไข่รองเท้าหรือขี้ใส่ปาก ส่วนที่ด่าปรินาว่าปรินากินป่าปรินาขโมยป่าเป็นผู้พิพากษาหรอจึงจะมาตัดสินว่าใครผิดใครถูก มั่นใจในความบริสุทธิ์เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่ป่าแต่เป็นสปกท้ากราบตีนกันไหมถ้ารับคำท้าแจ้งกลับมาด้วย สงสัยว่าเรื่องกินป่าทำไมไม่ด่าธนาธรกินป่าบ้าง หรือแม่ธนาธรกินป่าบ้างทำไม อันนั้นน่ะธนาธรและแม่เอาไป ส่วนหนึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ส่วนหนึ่งเป็นป่าชุมชน ส่วนหนึ่งเป็นป่าไม้ถาวรของจริงเลย จัดไปมั่งสิ แถมตอนแม่ธนาธรซื้อป่ามีเอกสารเขียนชัดเจนเลยว่าเป็นป่าแล้วยังจะซื้ออีก ปรินาก็ร้องไปสองปีไม่คืบ เพราะสังคมมันเหลื่อมล้ำ เวลาจะดำเนินคดีกับเศรษฐีมันจะยากมาก ก็เพิ่งจะปีนี้แหละที่ถูกดำเนินคดี เรื่องธนาธรบุกรุกป่า แม่ธนาธรบุกรุกป่า ทุกวันนี้เรื่องไปถึงไหนทำไมไม่พูด เรื่องมันช้าเหลือเกินทำไม ไม่พูดพูดสิ พูดว่าธนาธรกินป่าบ้าง พูดเสร็จแล้วช่วยถามแม่ธนาธรต่อด้วยว่าทำไมลูกชายยังไม่ได้เป็นนายก สามารถออกเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าไม้ถาวรได้อย่างไร ตอนนี้เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์และคืนป่าไปจำนวน สามพันห้าร้อย ไร่แล้ว พูดบ้างดิ บอกตรงๆว่าสภาพคุณวันนี้มันคล้ายคนทรงเจ้า สะบัดหัวสั่นสะบด ไม่คิดเลยว่าโควิดสามารถกินสมองคนได้ บ้านเมืองมีกฎหมายหยุดละเมิดสิทธิผู้อื่นเขย่าขวดด้วยเวลากินยา